ข้าพเจ้าขอบูชาเทพยดาพระศุกร์ ขอให้เทพยดาพระศุกร์โปรดคุ้มครองและดลบันดาลให้ข้าพเจ้ามีโชคดีในความรัก มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีอายุยืนยาว มีโชคดี มีโภคทรัพย์เงินทองมากมายมหาศาล มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคกระเพาะ โรคลำไส้ โรคไต โรคเกี่ยวกับรังไข่และมดลูก และโรคที่เกี่ยวกับเส้นโลหิต ขอให้มีร่างกายและจิตใจ ที่สุขสดชื่นสวยงาม ขอให้มีจิตใจเกิดความงดงามซาบซึ้ง ในศิลปะวิทยาการ ความงาม ความไพเราะ ขอให้ได้รับของสวยของงามถูกใจ ปรับปรุงอาคารสถานที่บ้านเรือน และของใช้ให้สวยงาม สะดวกสบาย เกิดความสุขกายสุขใจตลอดไป สาธุ